ชื่อเรื่อง เจ้าหญิงออโรและสวนแห่งแสงดาว การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรเฟลิเซียที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและธรรมชาติอันงดงามมีเจ้าหญิงผู้เป็นที่รักของประชาชนนามว่าเจ้าหญิงออโรเจ้าหญิงออโรเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความเมตตาและความรักที่เธอมีต่อทุกสิ่งรอบตัวโดยเฉพาะสวนแห่งแสงดาวสวนลับที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบซึ่งเต็มไปด้วยดอกไม้ที่เปล่งประกายราวกับดวงดาวยามค่ำคืน สวนแห่งแสงดาวเป็นสถานที่พิเศษที่ถูกสร้างขึ้นโดยเวทมนต์โบราณมีตำนานเล่าขานว่าผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะสามารถเข้าไปในสวนนี้ได้และทุกคืนที่มีดวงจันทร์เต็มดวงดอกไม้ในสวนจะส่องแสงเรืองรองสว่างไสวราวกับดวงดาวที่ลอยอยู่ในท้องฟ้าเจ้าหญิงออโรชอบมาเยี่ยมเยียนสวนนี้อยู่เสมอเพราะที่นี่ทำให้เธอรู้สึกสงบและเติมเต็มพลังใจในการช่วยเหลือผู้คนในอาณาจักร วันหนึ่งเจ้าชายเอเดรียนจากอาณาจักรข้างเคียงได้ยินเรื่องราวของสวนแห่งแสงดาวและตัดสินใจเดินทางมายังอาณาจักรเฟลิเซียเพื่อค้นหาความจริงเมื่อมาถึงเขาได้พบ